สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้สำนักงานพลังงานจังหวัดปทุมธานีนะคะ จะมาพามาที่ศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทน เกษตรพอเพียงและพืชสมุนไพร ซึ่งเราได้สนับสนุนเทคโนโลยี เป็นเตาชีวมวล เตาเผาถ่าน เตาอั้งโล่ ให้กับกลุ่มของพี่อำนวยสังวาลย์เล็ก
ครับครับ
ในซึ่งเราได้รับงบประมาณจากจังหวัดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เมื่อได้รับเทคโนโลยีแล้วพี่อำนวยมีทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ อย่างเตาชีวมวลนะครับ ตอนนี้ผมเองก็อ่าอ่าได้มาทำการกลั่นน้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้ถ้าได้จากเตากลั่นธรรมดาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
อ่าซึ่งทิ้งต้องทิ้งเวลาไว้ สามถึงสี่ เดือน
อ๋อค่ะ
ให้น้ำมันทามาตกตะกอนแยกชั้นถึงนำไปใช้ฉีดพืชราด
อืมอืม อ๋อค่ะ
รดพืชได้นะครับแต่ตอนนี้ผมประยุกต์มาโดยการใช้เตาชีวมวลแล้วก็ออกแบบหม้อนะครับควบแน่นนะครับ
ค่ะ
ต้มตรงนี้แล้วก็กลั่นออกมาเป็นน้ำส้มควันไม้แบบนี้นะครับ
อ๋อ ก็คือ
อันนี้พร้อมใช้ได้ทันทีเลย
อ๋อ มีน้ำส้มควันไม้แล้วก็พอกลั่นปั๊บใช้ได้เลย
ไม่ต้องรอเวลา ครับนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วเตานี้ผมยังไปใช้กวนแปรรูปผลิตภัณฑ์สบู่อีก
อืม
สบู่ถ่านไม้ไผ่
อ๋อ ก็ที่ที่ทำจากเตาเผาถ่านที่เราสนับสนุนไว้อ๋อ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ผมเองก็ปลูกฟักข้าวอยู่ด้วยก็ทำสบู่ฟักข้าวอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
ก็เพิ่มรายได้นะคะ
ครับครับอันนี้ก็เสริมรายได้ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วน้ำส้มควันไม้ผมก็ใช้อยู่ในแปลงแล้วก็ในเครือข่าย
อืม
ในกลุ่มครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ก็ขอบคุณนะคะ ของพี่อำนวยที่ได้ใช้เทคโนโลยีพลังงานทดแทนของเรา
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนี้เราพามาเยี่ยมชมพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลลำไทรซึ่งเราได้สนับสนุน
ครับผม
เตาเผาถ่านค่ะ ด้วยงบจังหวัดนะคะ แล้วก็ทางอบตเนี่ยได้ส่งมอบมาให้คุณลุงเพื่อไว้ใช้งานค่ะ แล้วลุงเอาไปใช้ เผาถ่านเนี่ยใช้ขายเองหรือว่าใช้แค่ในครัวเรือนคะ
ต้องขายทั้งซื้อทั้งขายทั้งใช้เองครับ
อ๋อค่ะ เตาหนึ่งได้ประมาณกี่กระสอบคะ
สองกระสอบครับ
อ๋อสองกระสอบ
ครับ
กระสอบขายกระสอบเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาทครับ
อ๋อ งั้นครั้งหนึ่งการเผาครั้งหนึ่งก็จะได้สองร้อยครั้งละสองร้อยก็ถือว่าได้เป็นรายได้ของครัวเรือน แล้วไอ้ตัวไอ้ตัวตรงเนี้ยลุงก่อขึ้นมาทำเองหมดเลยหรือว่าจ้างคะ
ทำเองทำเองหมดเลยนะไม่ได้จ้างใครครับ
อ๋อ อ๋อทำเอง
เพราะของมันมีอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ ลุงได้แนวคิดจากที่ไหนคะ
คิดจะขึ้นเองครับ
คิดขึ้นเองอ๋อ
ผมมาดู มาดูภาษาที่เราก็ตัดแบบมาแล้วก็เราก็คิดขึ้นมาได้ว่าลองนี้ทดลอง
แล้วส่วนอ๋อก็จะมีต้มพวกเป็นอ๋อวันนี้ต้มข้าวโพดนะคะ
ครับลองต้มข้าวโพด
อ๋อ
ทุกวันก็ต้มน้ำทาน
อ๋อ ก็ขอบคุณคุณลุงมากที่ให้ความสนใจกับเรื่องของเทคโนโลยีพลังงานทดแทนของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี